กำละยี่สิบ
อันนี้ไหมครับถามได้ครับดูก่อนได้เลยจ้า
นี่ไงน้ำพริกแม่ ค่ะ ชุดละสี่สิบ ค่ะ
จริงเหรอ ยาวจดหูกู
อะไรคะ
นี่อันนี้ขายไงครับโอ้นี่เจอชะอมนะครับโอ้กันมายี่สิบนะฮะ นี่หากินยากนะฮะชะอมน้ำปลาหวาน แล้วแล้วนี่เท่าไหร่
ยี่สิบค่ะ
คิดว่าชะอมชะอม
หกสิบค่ะกี่กรัมคะ
กำเท่าไหร่เนี่ย
กำละยี่สิบค่ะ
กำหนึ่ง
ค่ะ สะเดาน้ำปลาหวาน ปลาหวานได้ไหมคะ
แล้วอันนี้ไม่มีเหรอปลาดุกปลาดุก
ทำไม่ทันค่ะ
นี่ตลาดนัดบ้านกรูดนะครับ SunitJo ก็เดินชมตลาดนะฮะเมื่อสักครู่ก็ซื้อ เห็นชะอมหน้าทางก็ซื้อมานะฮะ ก็จะให้ชมภาพไปแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรทานมั่งฮะ เอาเอาเอาใส่ มัดปากได้ป่ะเอาขึ้นรถ
จ้ะ
ไม้ไม้ออกไปเลย ตัวตัวตัวเดียว อันนี้เป็นปลาดุกปลาดุกย่างเนาะ
จ้ะไม้ออกเลยนะคะ
นี้ทานกับ ทานกับชะอมนะฮะก็พอดีเมื่อสักครู่ซื้อมาแล้วเอ้ยทานกับเอ่อ สะเดาครับ
สี่สิบบาทค่ะ
ได้ได้ได้โอเคป่ะคะ
จ้ะ
ย่างใหม่ๆเลยค่ะ
เอาเลยได้ทีนี้ คอขายเท่าไหร่ คอสามสิบบาทครับ
อันนี้ถ้าทั้งลิ้นเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ร้อยยี่ครับ
ร้อยยี่
เอ่อโอ้เก้าสิบบาทหมดแล้วมีอยู่ สองอย่างอยู่ มีอันเล็กอันใหญ่ อันนี้อันใหญ่อันนี้ร้อยยี่
แล้วเป็ดนะฮะ
ถ้าเป็ดอย่างนี้สามร้อยยี่ครับ
ร้อยหนึ่งไม่ได้
อันไหนครับ อันลิ้นได้ไหม
อ่า
อ่าได้ได้
อ่า
เดี๋ยวนะพี่แป๊บ
อันนี้เป็น หัวหมูนะฮะ แล้วก็มีลิ้นนะครับ แล้วก็มีเป็ด เป็ด ตัวอ้วนน่าทานนะฮะ นี่ครับ
ก่อนนะแป๊บนึง อันนี้สำเร็จมาเลยสั่งซีพีเลย พี่เอาลิ้นนะครับชิ้นไหนเอ่ย
ครับ เท่ากันใช่ป่ะ
ครับ
อันนู้นแหละ อันนู้น
อะไร
โอเคนะครับ SunitJo นะครับ ตลาดสด เอ่อ ตลาดนัด บ้านกรูดครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ